ไปกันที่สนามอินทรีจันทรสถิตนะครับศึกไทยลีกสองนัดที่แปดพยัคฆ์ล้านนาบุกมาเยือนนาคามรกตเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับ เชียงใหม่มาเยือนเกษตรสามครั้งหลังสุดเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับปีที่แล้วก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ สิบเอ็ด คนแรกของพยัคฆ์ล้านนาเนี่ยวันนี้ไม่มีสเตนิโอที่เจ็บพักสามเดือนนะครับปาทริกกุสตัฟสันลงสนามเป็นตัวจริงรวมไปถึงกองหลังอย่างปิยชนกดาวฤทธิ์ด้วย ก็ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับกุนซือของเจ้าบ้านก็แก่โค้ชโย่งนะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดอยู่ยี่สิบสามปีก่อนเกมจะเริ่มก็มีการยืนไว้อาลัยให้กับโศกนาฏกรรมที่จังหวัดหนองบัวลำพูด้วยนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วย เอาละครับเกมเริ่มขึ้นแล้วครับเจ้าถิ่นทักทายก่อนนะครับโยนเข้ามาลูกนี้ได้มงนึกมายังตามไปคว้าไว้ได้ที่โคนเสานะครับฟาฮัดบิลังโล พงษ์ลวิทย์เปิดเข้ามาก็ไปเข้ามือผู้รักษาประตูของเจ้าถิ่นนะครับ และในจังหวะนี้ครับโอ้เชียงใหม่ เอฟ ซี นั้นต้องเสียรณยศมิ่งมิตรวันนะครับเจ็บเล่นต่อไม่ไหวครับต้องให้สุชานนท์มาริซ้อนลงมาเล่นแทน แล้วเราก็โดนจนได้ครับโอ้โหนาทีที่เจ็ดนะครับ มาก็ถือว่าเสียเร็วนะครับเป็นทางด้านของณัฐพลเปี่ยมพลายนะครับ ปิยชนกดาริศพยายามจะสกัดแล้วนะครับแต่เขาอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับก็ยิงสวนแบบไม่ต้องจับ โอ้โห ตามหลังก่อนจนได้ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี พยายามจะยิงไกลก็โด่งข้ามคานไปนะครับไรฮานสจวต ลุยขึ้นมาครับ ได้เปิดด้วยเลยครับลูกนี้จะพลิกตีลังกากลับหลังแต่ออกไปนะครับ เป็นทางด้านของโตโต้นะครับ กองหน้าร่างโยงของเจ้าถิ่น พิษบูได้มงนะมาฟาฮัดบิลังโลดต้องปัดออกหลังไปบอลกระเด้งพื้นด้วยนะครับ แต่มุมของเชียงใหม่ครับสุชานนท์เปิดเข้ามาปิยชนกมงชงไว้ปาทริก ยิงอูไปติดวางขาจะฟ้องเอาแฮนด์บอลก็ไม่ได้นะครับ วี อาร์ ไม่มีนะ <laughs> มาใหม่ครับเชียงใหม่โยนอีกทีหนึ่งลูกนี้โอ้โหคิมโบยงได้มงแล้วครับแต่โด่งข้ามคานไป มา เอาละครับท้ายครึ่งแรกเรา ได้โอกาสยิงปาทริกกดตรงนี้ข้ามคานครับโอ้โหนิดเดียว โอกาสมีหลายครั้งเหมือนกันนะครับเชียงใหม่ในครึ่งแรกแต่ยังจบไม่ลง จบ สี่สิบห้า นาทีแรกเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็ตามหลังเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี อยู่นะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มาดูกันต่อในครึ่งหลังครับ เอาละครับสุชานนท์จ่ายเข้ามาปาทริกยิงลูกนี้ไปฉลับออกหลังครับโอ้โหปาทริกกุสตัฟสัน พยายามเต็มที่ครับวันนี้ เอาแล้วครับโยนมาลูกนี้คิมโบยงมากึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาแล้วเพื่อนเข้าไม่ทันนะครับโอ้โห หลุดออกไปเลยครับน่าเสียดาย เริ่มตั้งเกมได้ครับเชียงใหม่ยิงไกลโดยสีไทยบูโกกเลยครับโด่งข้ามคานไป โอ้โห เริ่มจับจังหวะเกมได้แล้วครับพยัคฆ์ล้านนาครึ่งหลังนี่แก้เกมมาดีแล้วตีเสมอจนได้ครับโอ้โห เป็นสุชานนท์มาลิซ้อน หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนาทีเจ็ดสิบห้าโอ้โหดูครับ โยนเข้ามาแล้วมงฉลับเสร็จเลยครับสุชานนท์รออยู่แล้ว เอาละครับเหลืออีกสิบห้านาทีครับเชียงใหม่ เอฟ ซี กลับมาตีเสมอได้สำเร็จ โยนยาวเข้ามาครับ จังหวะนี้อ้าว ตะวันโคสุโพแปรลูกนี้โอ้โหมันไกลครับก็เปลี่ยนตัวลงมานะครับเจ้าโจในช่วงท้ายเกม จะยิงส่องไกลแต่ว่ามันไม่ตรงกรอบ อิมชางกยุนก็เปลี่ยนตัวลงมาเปิดฟรีคิกลูกนี้อ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสองประตูต่อหนึ่งครับ นาทีเจ็ดสิบเก้าครับเป็นฟรีคิกจากตัวสำรองอิมชางกยุนที่เปิดเข้าไปแล้วไปโดนหม่งสกัดไว้โดยมาติอัสเอดูอาโด อารารูโจหรือว่าโตโต้นั่นแหละครับ โอ้โห ลูกนี้เชียงใหม่ก็มีดวงเลยครับนำแล้วครับ สองหนึ่ง เอาตอกฝาโลเลยครับโอ้โห เป็นประตูปลดล็อกของเจ้าโจตะวันโคตรสุโพในฤดูกาลนี้ด้วย มาได้นาทีแปดสิบสามครับมงเข้าไปเต็มหัวเลยครับตะวันโคตรสุโพ อิมชางฮยุนลงมานี่ มีส่วนกับการได้ทั้งสองประตูเลยนะครับลูกเมื่อสักครู่นี้ก็เปิดเตะมุม แต่ท้ายเกม ทดเจ็บเรามาโดนลูกนี้ครับโอ้โหทด ห้านาทีครับแต่โดนนาทีที่เก้าสิบบวกหนึ่งนะครับก็เป็นทางด้านของตัวสำรองนะครับธัญพิสิทธิ์นะครับ คือยิงจังหวะแรกโดนสกัดทำให้ฟาสเสียจังหวะตะครุบนิดหนึ่งครับแล้วเขาอยู่ตรงนั้นพอดีครับมาเราก็พยายามจะฟ้องว่าลูกล้ำหน้า ธัญพิสิทธิ์ครับยิงไล่มาเป็นสองประตูต่อสามครับ เชียงใหม่ทดเจ็บนี่มาตั้งรับกันสุดชีวิตเลยเลยครับโอ้โหกลัวจะพลาดอีก มา โอ้โห สุดท้ายก็หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้เชียงใหม่ เอฟ ซี วันนี้มันสุดๆเลยครับบุกมาคว้าสามแต้มนะครับเอาชนะเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไปสามประตูต่อสองนะครับคว้าชัยสี่นัดติดจากทุกรายการเลยครับแล้วก็เฉพาะในลีกเนี่ยสามเกมรวดแล้ว นัดต่อไปเชียงใหม่ เอฟ ซี จะกลับไปเล่นในบ้านนะครับวันอาทิตย์ที่สิบหกตุลาคมเปิดสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่รับการมาเยือนของคัตตอมยูไนเต็ดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ